ขี้ตามช้าง ภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้เคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่ในที่ใกล้ป่าแห่งหนึ่ง ช้างทั้งหลายได้อาศัยหากินในสระใหญ่แห่งนั้น มันลงสู่สระแล้ว ใช้งวงถอนหัวบัวและรากบัวขึ้นมาแล้ว แกว่งไปแกว่งมาในน้ำ ทำให้หมดเปลือกตม แล้วใส่ปาก เคี้ยวให้ดีเสียก่อน จึงกลืนลงไป การกินอย่างนี้ของช้างเหล่านั้น ย่อมทำให้เนื้อตัวเปล่งปลั่ง มีพละกำลัง และไม่ถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะข้อที่ช้างนั้นรู้จักกินนั่นเองเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนพวกลูกช้างเล็กๆ อยากจะเอาอย่างช้างใหญ่ๆบ้าง มันจึงลงสู่สระบัวนั้น ใช้งวงถอนหัวบัวและรากบัวขึ้นมาได้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้แกว่งไปแกว่งมาในน้ำ มีเปลือกตมติดอยู่ ก็เอาเข้าใส่ปาก ไม่ได้เคี้ยวให้ดีเสียก่อน กลืนลงไปแล้ว การกินอย่างนี้ของพวกลูกช้างเล็กๆนั้น ย่อมไม่ทำให้เนื้อตัวเปล่งปลั่ง มีพละกำลัง แล้วยังจะถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะข้อที่ลูกช้างเหล่านั้นไม่รู้จักกินนั่นเองเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุผู้เถระทั้งหลายในกรณีนี้ เวลาเช้าครองจีวรถือบาตร เข้าไปสู่ย่านหมู่บ้านหรือนิคมเพื่อบิณฑบาต พวกภิกษุผู้เถระเหล่านั้นย่อมกล่าวธรรมอยู่ในที่นั้นๆ พวกคฤหัสถ์ผู้เลื่อมใสต่อภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ย่อมทำอาการแห่งผู้เลื่อมใส อันหนึ่ง พวกภิกษุผู้เถระนั้นเล่า ก็ไม่ติดอกติดใจ ไม่สยบ ไม่เมาหมกในลาภนั้นๆ เป็นผู้มองเห็นส่วนที่เป็นโทษ เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ แล้วจึงทำการบริโภคลาภนั้น การบริโภคอย่างนี้ของภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ย่อมทำให้มีร่างกายสุขใส มีพละกำลัง และไม่ถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะข้อที่ท่านเหล่านั้นรู้จักการทำการฉันนั้นเองเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนพวกภิกษุผู้หย่อนวัย อยากจะเอาอย่างพวกภิกษุผู้เถระเหล่านั้นบ้าง เวลาเช้าก็ครองจีวร ถือบาตร เข้าไปสู่ย่านหมู่บ้านหรือนิคมเพื่อบิณฑบาต พวกเธอก็กล่าวธรรมอยู่ในที่นั้นๆ พวกคฤหัสถ์ผู้เลื่อมใสต่อภิกษุผู้หย่อนวัยเหล่านั้น ย่อมทำอาการแห่งผู้เลื่อมใส อันหนึ่ง พวกภิกษุผู้หย่อนวัยนั้นเล่า ก็ติดอกติดใจ สยบอยู่ เมาหมกอยู่ในลาภนั้นๆ เป็นผู้ไม่มองเห็นส่วนที่เป็นโทษ ไม่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ ทำการบริโภคลาภนั้น การบริโภคอย่างนี้ของภิกษุผู้เด็กๆเหล่านั้น ย่อมไม่ทำให้มีร่างกายสุขใส มีพละกำลัง แต่ได้กลับถึงซึ่งความตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะข้อที่ภิกษุเด็กๆเหล่านั้นไม่รู้จักการทำการฉันนั้นเองเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลาย จักเป็นผู้ไม่ติดอกติดใจ ไม่สยบ ไม่เมาหมก ในปัจจัยลาภ มีปกติมองเห็นส่วนที่เป็นโทษ เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์ ทำการบริโภคปัจจัยลาภนั้นๆ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล